เจริญรุ่งเรืองในธรรมทุกท่านนะและมีอายุมั่นขวัญยืนทุกคนนะให้มีความสุขความเจริญ ทั้งในกิจการงานโดยชอบทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบกอบด้วยเหตุปัจจัยขอจงสำเร็จทุกท่านนะ ขอบอกแถมสักหน่อย นึกได้ ว่าการเจริญภาวนานี้ เข้มข้น ทั้งสมถะและวิปัสสนา จึงให้ผล ให้เจริญด้วย อภิญญา นำไปสู่วิชา ตามรอยบาทพระพุทธองค์นะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมปฏิบัติที่ มีอานุภาพมาก ในส่วนของ ช่วยให้เจริญปัญญาด้วยการที่ได้ทั้งเห็นและทั้งรู้และทั้งเป็นด้วย ชำระธาตุธรรมของเราให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย แล้วก็ เมื่อเราปฏิบัติสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นธรรมปฏิบัติรวบยอด ของกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ที่ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่ ให้รู้เห็น สภาวะของ สังขารธรรมทั้งปวงคือกายเวทนาจิตธรรม ที่เป็นสังขารธรรมทั้งหมดหรือสังกตธาตุสังกตธรรมทั้งหมดเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รวบยอด และให้เห็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ คือ วิสังขารมีพระนิพพานธาตุเป็นต้นของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์ขีณาสพ เป็นสภาพที่พ้นจากอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ คือความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยพ้นไปแล้ว กลับมีสภาพที่ เป็นธรรมชาติที่มีสาระในความเป็นของเที่ยง ในความเป็นสุขที่ถาวร และ ในความเป็นประโยชน์สูงสุดยิ่งเราไม่กล่าวว่าเป็นอัตตา จำไว้นะเราไม่กล่าวว่าเป็นอัตตาเพราะจะไปพ้อง กับคำว่าอัตตาที่ชาวโลกเขาถือกัน ว่า สัตว์โลกที่อยู่สูงสุด ในจักรวาลนี้บางคนก็นับถือว่า นั่นแหละอัตตา ซึ่งความจริงเป็นสังขารนั่นเป็นอนัตตายังไงก็ต้องตายพูดอย่างง่ายๆ ทีนี้ความยึดถืออย่างนี้มีอยู่ ยึดถือว่านั่นแหละเป็นอัตตา เป็นตัวตนที่แท้จริงใครๆก็อยากเข้าถึง แต่เราจะไม่กล่าวรายละเอียดในเรื่องเหล่านี้ แต่ให้ทราบธรรมชาติทั้งหมดในจักรวาลนี้ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งมีชีวิตมีวิญญาณครอง และสิ่งที่ประกอบเนื่องกัน คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองแต่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งเช่นธาตุต่างๆธาตุน้ำดินไฟลมเป็นต้น ทุกอย่างที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งนี้จึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย จึงไม่เที่ยง และทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไปจึงเป็นทุกข์ ลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยงในความเป็นสุขอย่างถาวรของใคร และในความเป็นตัวตนของใคร ชื่อว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ธรรมกายที่ปฏิบัติเข้าถึงรู้เห็นและเป็นธรรมกายที่บรรลุมรรคผลนิพพานชื่อว่าพระนิพพานธาตุ พ้นจากสภาวะนี้ทั้งหมด จึงเป็นธรรมที่มีสาระ สารังนิพพานัง นี่ปรากฏในพระไตรปิฎกตรงกันข้ามกับ สังขารทั้งหลายที่ไม่มีสาระ แต่มีสาระพระนิพพานนี่มีสาระในความเป็นของเที่ยงเป็นสุข และท่านกล่าวแต่เพียงว่ามีประโยชน์สูงสุดยิ่ง ที่ว่ามีประโยชน์สูงสุดยิ่งเพราะอะไร เพราะ เป็นบรมสุขล้วนๆเป็นอมตะธรรมที่ไม่ต้องตาย จึงไม่ต้องเกิดใหม่ไม่มีเหตุปัจจัย ที่จะทำให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอีก นี่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม ให้เข้าใจชัดเจนอย่างนี้เมื่อเราปฏิบัติ เข้าไปอย่างนี้ เข้าถึงรู้เห็นและเป็นอย่างนี้ แหมมันย่นภพย่นชาติได้ดีนักหนาเชียว เพราะเดี๋ยวได้รู้เห็นน่ะ ได้รู้เห็นนรกสวรรค์ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ซึ่งพระองค์ทรงเห็นมาแล้วตั้งแต่ก่อน คืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะเมื่อ 2,597 ปีที่ผ่านมานี้ ในคืนตรัสรู้ทรงเห็นมาก่อนนั้นอีก จึงปรารถนาที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุโมกขธรรมคือคุณธรรมที่ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย และปฏิบัติแล้วปฏิบัติได้ตรง เพราะบุญบารมีของพระองค์ได้สั่งสมอบรมมา ด้วยความปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า จึงทรงบรรลุคุณธรรม ตรัสรู้ คือทรงเห็นแจ้งรู้แจ้งด้วยพระองค์เองอย่างถูกต้องอย่างนี้และก็นำมาสอนเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบสิ่งนี้แล้วเนี่ย เป็นโชคมหาศาลนะ จะบอกซะก่อนที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาและมาพบวิธีปฏิบัติที่ดี หลวงพ่อหรือหลวงป๋าหรือหลวงปู่หลวงตาเนี่ย แต่หลวงพี่ไม่ใช่แล้วนะเพราะมองดูแล้วไม่มีใครระดับน้องนะ อาจจะมีบ้างระดับน้องก็อาจจะมีบ้างนะ คือจะไม่กล่าวว่าการปฏิบัติอย่างอื่นก็ดีดีเสมอกัน มันดี ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ดีอย่างนี้ แล้วท่านว่าดียังไงล่ะ วัดเอาเองนี่ ไม่ต้องให้ใครบอก เมื่อได้พบแล้วนะ เราได้ปฏิบัติ ก่อนอื่นนะ ป้องกัน อบายภูมินะ ปิดอบายภูมิ ถ้าใครปฏิบัติแค่เห็นดวงใสแจ่ม รักษาเอาไว้ เจตนาความคิดอ่านเนี่ยจะบริสุทธิ์ไม่พิรุธเสียหาย เมื่อใจบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ดลจิตดลใจให้ปฏิบัติไปตามอำนาจของกิเลส มันก็ไม่ประพฤติผิดศีล ผิดธรรมในระดับที่จะนำไปสู่อบายภูมิ แต่มันยากตรงว่าเห็นดวงแล้วดำรงไว้ได้แค่ไหน พระพุทธเจ้าเคยตรัสนะ มีพระรูปหนึ่ง พอบวชแล้วก็ไปเรียนอยู่กับอาจารย์โอ้ย พระวินัยพุทธบัญญัติเนี่ยเป็นร้อยร้อยข้อ จำไม่ไหว ปฏิบัติตามไม่ไหวหรอกมันมากเหลือเกิน นึกเบื่อหน่ายอยากจะลาสิกขาไปหาพระพุทธเจ้า ไปกราบทูลความในใจว่าแม่เป็นพระภิกษุนี่ลำบากเหลือเกิน รักษาศีลตั้ง227ยังอยู่นอกพระปาฏิโมกข์อีกต่างหากจำไม่ไหวปฏิบัติไม่ไหวแล้วพระเจ้าค่ะเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เธอสามารถจะรักษาใจของเธอให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลาได้ไหม ได้พระเจ้าข้าเอางั้นไปเลยไม่ต้องลาแล้ว ไม่ต้องลาสิกขาไปเลย ท่านก็ไปปฏิบัติรักษาใจให้ผ่องใสแล้วก็ก้าวหน้าไปตามลำดับ บรรลุคุณธรรม แต่จำไม่ผิดบรรลุพระอรหันต์หรือเปล่า ใช่ นี่อย่างนี้เป็นต้น แต่เพราะฉะนั้นท่านปฏิบัติเนี่ย มีแต่ดีกับดีอย่างเดียวแล้วไม่เสียชาติเกิดนะ ไม่งั้นท่านตายไปเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้ไม่เห็นบาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงนะ เผลอผิดเข้าไปหน่อยเดียวนะยึดติดอะไรหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ ตายไปก็ไม่พ้นอบายภูมิ เข้าใจไหมแม้แต่มานั่งอยู่นี่ก็ไม่แน่แต่ว่าต้องระวังถ้าปฏิบัติอยู่เรื่อยๆปิดอบายภูมิ ยิ่งเห็นดวงใสแจ่มเอาไว้เอาละเดี๋ยวจะว่าท่านที่ยังไม่เห็นมองกันโอ้โหเราก็จะไปอบายภูมินี่ ไม่ต้องกลัวตั้งใจปฏิบัติถึงเวลาเห็นเอง เยอะแยะไปบางคนเดินเดินไปก็เห็นอ่ะ ปฏิบัตินี่มันสะสมบุญ แล้วก็ชำระบาป เราทำมาเยอะนี่นับภพนับชาติไม่ถ้วน บางทีนั่งเกือบตายไม่ได้เห็นนะ บางทีเดินเดินเห็นก็มี บุญเต็มพอสมควรจะเห็นได้เขาก็ให้เห็น ปรากฏขึ้นไม่ต้องกังวลตั้งใจทำอย่างเดียว อิทธิบาทธรรมจำไว้อิทธิบาทสี่ เท่านั้นแหละ ตามนั้น ทีนี้เมื่อทำอย่างนี้มันปิดอบายภูมิหลวงพ่อท่านบอกว่านะถ้าไม่ตายเอาไม่ใช่ คือถ้าตั้งใจปฏิบัติไปแล้วก่อนตายได้เห็นทุกคนอ้าว อย่างนี้ก็ช่วยเราเนี่ยปิดอบายภูมิ ทำไมก่อนตายเห็นทุกคนอ่ะฮะ ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้อ่ะท่านว่าอย่างนั้นน่ะ อย่างน้อยที่สุดละก่อนตายได้เห็นทุกคน <coughs> ขออภัย เพราะคนเราเวลาจะไปเกิดคือตาย หรือดับก็คือตายนั่นแหละ จะหลับ หรือจะตื่น จิตมันเปลี่ยนวาระ ไปตามเหตุปัจจัย ดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิดทีนี้คนเราเมื่อ จิตมัน โคม่า มันกำลังจะตายน่ะมันจดอยู่ที่ศูนย์ จิตมันตกศูนย์ พอจิตตกศูนย์ไอ้ก่อนจะตายตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนวาระจิตมันเห็นดวงใส เข้าใจอย่างมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะทำไว้เดี๋ยวสะสมไว้แล้วนอนหลับก่อนตายเห็นใสแจ่มจดตรงนั้นแหละเอาละจะไปไหนล่ะทีเนี้ย เพียงแต่เห็นใสแจ่มอยู่ในท่านเอ้ย ถ้าท่านทำบุญมาสะสมบุญมาในระดับมนุษยธรรม คุณธรรมในระดับนั้นแหละ มันจะทำให้ท่านเห็นนิมิต เป็นชิ้นเนื้อหรือก้อนเนื้อมดลูกแม่นั่น ตายไปจะไปเกิดในมดลูกมารดา หรือถ้าเห็น วิมาน ใส โอ้เห็นชัดด้วยไอ้ก่อนจะตายนี่นะ บางคนถ้าก้าวขึ้นสู่ความเป็นพระอริยบุคคลนะ มีราชรถมาด้วยนะ จริงๆนะ ถ้าคนเจริญถึงเทวธรรมในราชรถมานะ จะเห็นหรือไม่เห็นเขาก็มานะ เขามารับนะ มาตะโกนบอกด้วย เอาท่านจะไปไหนเล่าจะไปชั้นไหน มีมา6 คันน่ะ6 ชั้นน่ะ ทีนี้ด้วยอำนาจของทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลของเรา มันอยู่ในระดับไหนล่ะบุญนั้นน่ะ ใจมันจะนึกชอบรถคันนั้นน่ะ พอกำหนดใจจะไปก็ใจขาดพอดีก็ไปเกิดเลย อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่ปิดอบายภูมิ เปิดสุคติภพและ เมื่อเรามีจิตใจปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ถึงไปเกิดในสุคติภพก็ ไม่หลง อยู่ใน ลาภสักการะ หรือ ทิพยสมบัติ ที่มี กำหนดใจระลึกถึงการประพฤติปฏิบัติธรรมได้ มันก็ อะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ทำ ปฏิบัติ ทานกุศล ไม่รู้จะไปให้ใคร ต่างคนต่างมีคอยอนุโมทนาบุญ ศีลกุศล ปฏิบัติเองด้วย คอยอนุโมทนาบุญกับโยมเนี่ยพระถึงว่าไง ถ้าโยมปฏิบัติถึงธรรมกายใหม่ๆลองกำหนด เห็นทั่วแล้วก็จะเห็นเองแหละเขาอนุโมทนาบุญเยอะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นไร่ที่นี่มันเต็มไปหมดด้วยเทพยดา ตั้งแต่ภูมิเทวดาภูมิมัตเทวดาไปถึงอากาศเทวดา ดังนี้เป็นต้นเพราะเขาคอยอนุโมทนาบุญ เพราะเราได้ประกอบทานกุศลศีลกุศล ทานกุศลในทางตรงทางอ้อม ปฏิบัติเองแล้วก็อนุโมทนาคนอื่นปฏิบัติในอย่างพวกท่านนี่ นี่ศีลกุศลนะ ทานกุศลก็ไม่รู้จะไปให้ใครก็คอยอนุโมทนาบุญ นะ ภาวนากุศลก็ปฏิบัติเองด้วยภาวนาบุญด้วย อนุโมทนาบุญด้วยได้บุญเรื่อยไป แต่ถ้า เพียงแต่ประกอบทานกุศลเฉยๆ ไม่ได้ปฏิบัติ มีทานกุศลศีลกุศลเฉยๆไม่ได้ปฏิบัติภาวนากุศลเนี่ย ขึ้นไปโอ้โหมันสบายโอ้มันงามจังเลยว่ะ ในเมืองมนุษย์ไม่เคยมี ใช่ไหมมันสวยเหลือเกิน สบายอยู่นั่นแหละท่องเที่ยวอยู่นั่นแหละ ลืม บาปบุญคุณโทษลืมปฏิบัติธรรม นี่แหละปัญญาที่ยังไม่เกิด ด้วยการเจริญทั้งทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลผลเป็นยังไง ตายแล้วก็เสี่ยงเกือบ 100% ไปอบายภูมิเพราะไปติดอยู่ในสมบัติ ไอ้ที่ว่าเทวดาพรหมอรูปพรหม ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรือมิใช่ พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าไปติดสุขอยู่ ในทิพยสมบัติในพรหมสมบัติในอรูปสมบัติ สวัสดีที่ติดได้ที่ไหนเราติดก็ตายก็ทันทีเลย ไปหมด เพราะฉะนั้นมนุษย์เราจะไปเหลืออะไรเล่า ใช่ไหมไอ้พวกเพลิดเพลินน่ะ นั่นแหละโชงชางแต๊ดชึ่งอยู่นั่นน่ะสวัสดีล่ะคุณเอ้ย พอถึงแล้วอ๋อถึงแล้ว ทีนี้ก็รู้สึกเลยนะ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายเนี่ยโชคดีเนี่ยถ้าได้มาฟัง นี่ข้อที่หนึ่งปิดอบายภูมิ ข้อที่สองท่านปฏิบัติไปคุณธรรมท่านเกิดขึ้นบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ใจท่านก็ผ่องใสขึ้น ธาตุธรรมก็ผ่องใสขึ้นมันก็ช่วย อย่างน้อย ช่วยกำจัดหรือช่วยป้องกัน กรรมที่เขาจะให้ผล ในส่วนที่เป็นบาปอกุศล มันช่วยป้องกันเพราะอะไรเพราะคุณความดีที่เราทำเนี่ย มันสูงขึ้นสูงขึ้น ผลบุญก็นำหน้าบาป คือให้ผลถ้าเราไปได้รับผลบุญก่อน วันก่อนเคยเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าไอ้ที่เราทำไม่ดีมาน่ะมันตามให้ผลมันเหมือนสุนัขไล่เนื้อ ถ้าเราเกิดมาแล้วก็แบบเสียชาติเกิดนะ ไม่สนใจในการศึกษาสัมมาปฏิบัติ เอาแค่อยู่เฉยๆนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนมานั่งนอนเฉยๆนะ แค่นั้นกรรมก็ตามทันเร็ว ทุกชั่วโมงทุกนาที มันเปิดโอกาสให้ กรรมที่เราเคยทำในอดีตที่เป็นบาปอกุศลมันตามมาถึงเราเร็ว ก็ตามส่วนของเขาอะนะไอ้คำว่าเร็วนี่คือตามส่วนของเขา แต่ว่าถ้าเรา ไม่ปฏิบัติด้วย และแถมยังไม่ปฏิบัติธรรมนะและแถมยัง หันกลับไปปฏิบัติผิดศีลผิดธรรมเข้าไปอีกเหมือนหันหน้าเข้าไปหาเขาเลยทีนี้ ไอ้กรรมประเภทเดียวกันเนี่ยมันเป็นอุปถัมภกกรรม หนุนกันให้ผลเร็วและแรงขึ้น นี่ แต่ว่าตรงกันข้ามกับคุณความดีเนี่ยถ้าเราทำคุณความดีแล้วคุณความดีก็ตามให้ผลและเราทำคุณดีความดีเพิ่มขึ้นผลมันก็ double triple ให้ผลเป็น กำลังแรง2 เท่า3 เท่า อันนี้เรียกว่าให้ผลดีอย่างเดียว ใช่ไหม ในขณะเดียวกันไอ้กรรมที่มันต่างกันมันก็ปะทะกันเหมือนกัน กรรมดีก็ ทำให้กรรม ไม่ดีเนี่ยให้ผลชะลอช้าลง เพราะกรรมดีมันให้ผลก่อน ถ้าว่ามันเป็นกรรมที่ดีมากๆมีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลนิยมมาเนี่ยนี่แหละ เปรียบได้ดังว่า ไอ้สุนัขล่าเนื้อมันมา เราก็วิ่งไปข้างหน้าหรือขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ ไปจนถึงขี่รถยนต์ มันก็ไปข้างหน้าเร็วมันก็ได้ผลเร็ว ได้ผลได้คุณความดีนะ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้สุนัขไล่เนื้อก็ตามไม่ทันดิแปลว่ากรรมใดที่จะให้ผล หนักก็จะพลอยเป็นเบา ที่เบาก็จะหายไปเลย นี่คือเคล็ดลับนะ เกิดมาแล้วอย่าไปเสียค่าโง่ รู้จักเสียค่าโง่ไหม ใครเคยเล่นไพ่มั่ง อ้าวนั่นแหละเสียค่าโง่ เหมือนอย่างบางที ไอ้กระทรวงทบวงกรมของเขาไปทำอะไรเสียค่าโง่ค่าปรับ เห็นไหมนั่นแหละเสียค่าโง่ อย่างนี้เป็นต้น นะเกิดมาแล้วทำดีอย่างเดียวเนี่ย มีแต่ดีอย่างเดียว นี่ว่ากันโดยชีวิตโดยส่วนรวมไม่กล่าว ถึงเฉพาะสรีระร่างกายและจิตใจ เรายิ่งปฏิบัติ ธาตุธรรม ธาตุในส่วนที่เป็นของร่างกายหรือรูป รูปขันธ์หรือรูปธรรม เห็นจำคิดรู้ในส่วนของใจคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นคือนามธรรม รูปธรรมนามธรรมก็ถูกชำระไปในตัวเสร็จ ไอ้กรรมที่จะให้ผลเร็ว และแรงขึ้นนั้นมันก็จะบรรเทา เพราะฉะนั้นนั่งปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอย่างนี้ จิตอยู่ในศูนย์กลางดับหยาบไปหาละเอียดอยู่เสมอ ไอ้กรรมที่จะให้ผลเป็นโรคภัยไข้เจ็บจากหนักก็เป็นเบา นี่โรคภัยไข้เจ็บนะ สุขภาพกายสุขภาพจิตจากหนักเป็นเบา จากที่มันเบาอยู่แล้วก็หายไปเลย นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะ และถ้าถึงธรรมกายเนี่ยพิสดารกายอยู่เรื่อยๆไปถึงองค์ต้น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 แล้วเนี่ย ถ้าทำได้ดีอยู่เสมออายุยืนนะ แล้วค่อยรู้ทีหลังว่าทำไม มันมีเครื่องธาตุเครื่องทำให้ไขขึ้นให้อายุยืน เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะวันนี้เท่านี้ก็พอแล้ว นะเท่านี้ก็พอแล้วนะก็รู้แล้วว่าดียังไงเพราะฉะนั้นก็ไปบอกญาติมิตรมาปฏิบัติ นะ เอาละ พอสมควรแก่เวลานะเอากราบลาพระรัตนตรัยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันน้ำปานะแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ทุกท่านนะ ดื่มน้ำปานะแล้วก็ไป ทำธุรกิจส่วนตัวก็ก่อนจะนอนก็ สัมมาอรหังหรือนั่งเจริญภาวนาสัก ยังมีเวลา15นาที20นาทีไม่ต้องคุยกันมากแล้วก็จะดีหลับไปเลยทั้งอย่างนั้นแหละ แล้วลองหัดกำหนดในใจนิ่งลองหัดกำหนดว่าเราจะตื่นเวลาเท่านั้นเท่านี้ นะ ถ้าร่างกายสังขารไม่หนักเกินไปก็จะตื่นตาม นะแต่ถ้ามันหนักนั้นร่างกายต้องการพักผ่อน มันมีหลับหลับตื่นตื่นรู้ตัวนะว่าจะต้องตื่นแล้วไม่ตื่นมีเหมือนกันนานๆทีนะแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆมันก็จะถึงเวลาตามกำหนดเขาก็จะตื่นตามกำหนดของเขานี่เป็นเบื้องต้น เอาละสวัสดีทุกคน